สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดอ่าแนวทางตำลาวเนาะพี่น้องเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องไปบักย่างฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายใจห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลตำเล่าอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดไพนะคะแอดไพเด่นเด่นล่างมาสั่นเพิ่นเน้นเจ็ดแปดกับแปดแปดเด้อพี่น้องส่วนแปดเก้ากับอ่าเจ็ดเก้ากับแปดเก้าเป็นตัวรองไผมักแนวทางแอดไพแคปหน้าจอได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าไปบักอย่างเร็วเด้อพี่น้องงวดนี้ค่ะเด่นบนหนึ่งแปดกับสองแปดมักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะยายไพเป็นคนหาแนวทางพี่น้องเป็นคนอ่าที่ตาจัดสินใจว่าสิจวดจ้าดตัวใดนะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเลนโบนะคะแอดละพี่พงนี่แหละแอดโบแอดเลนโบนี่แหละเนาะพี่น้องสี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปดอันนี้คือตัวเด่นเพิ่นอ่าถ้าเป็นเบิ่นกะสี่สี่ ห้าห้า หกหกเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าเบาไปบักอย่างเร็วเลยสูตรนี้นะคะพี่น้องเป็นแนวทางของไผเนาะบ่ได้ลงให้โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้สามหก สี่หกเอาผู้ใดโอนเงินมาร้อยหนึ่งเนาะพี่น้องสามหก สี่หก สามศูนย์ สี่ศูนย์นะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะเอ่อเพิ่นบอกว่าสามสอง สามสี่ สามห้า สามแปด หกสอง หกสี่ หกห้า หกแปดต่อไปเลยจ้าเอาอันนี้เป็นแนวทางของคนข้อของข้อคนคนสูตรเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นสองกับหกเน้นๆก็คือหกสอง สองสอง หกหกเอามักตัวใดก็พิจารณาได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้ชุดเด่นเพิ่นนะคะเด่นมาได้บนล่างงวดที่แล้วเข้าแปดเก้าเนาะงวดนี้เด่นหนึ่งกับสามเนาะค่ะเด่นหนึ่ง สอง สามเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทยย่อเนาะบ่าวไทยย่อบอกว่าเด่นมือนี่ห้าสี่ ห้าหก ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ ห้าห้า หกห้าและเจ็ดห้าต่อไปเลยจ้าสูตรนี้บ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอเอาเลยเนาะสำหรับแนวทางของอ่ารวยล้นฟ้านะคะชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางรวยล้นฟ้าแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยนะแอดวันชัยบอกว่ามื้อนี้เลขเด่นศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สามห้า สามเจ็ดและสามหนึ่งมักจวดแอดแพนแพนบอกว่ามื้อนี้เด่นสามกับสี่เนาะค่ะอ่าเพิ่นบอกว่า สี่ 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 ห้า สี่ หก สาม หก หนึ่ง สี่แคปหน้าจอสำหรับแนวทางแอดแพนแพนพารวยนะคะต่อไปนมหน้าหวานเนาะพี่น้อง นกห้องเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพิ่นบอกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่งและสี่ แปดนะจ๊ะไปบักอย่างเร็วเก่าเงินเก่าทองว่าสั่นพี่น้องบอกว่าเด่นหาก็เจ็ดฟาดไปที่เจ็ดว่าสั่นเก่าเงินเก่าทองละวาเนาะเอ่อ ฟาดไปที่เจ็ดเน้นๆก็คือเจ็ดห้าล่องห้าห้าพะนะเอามักตัวใดก็ว่าน้ำเพิ่นโลดเด้อสำหรับเก่าเงินเก่าทองของเพิ่นก็เข้าดีเด้อพี่น้อง เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดวันชัยบอกว่าหลักสิบล่างเจาะไปที่สามว่าสั่นพี่น้องคะเอา เพิ่นบอกว่าสาม หนึ่ง สาม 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 ห้าและสาม เจ็ดต่อไปเลยจ้ายายไพ่บอกว่ามื้อนี้สองตัวมัดกันไปเลยพี่น้องมาอ่าเลขสูตรหนึ่งตายเนาะพี่น้องรอสูตรเดียวมาได้แปดเก้าตัวเดียวน่าสิมาตั้งงวดที่แล้วพุ่นเนาะพี่น้องก็บ่แน่ว่าทามาคือเก่าเนาะอ่า เด่นแปดกับเก้าเนาะจ้าไปเจาะเจาะไปที่แปด เจ็ด แปด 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 เก้าและหนึ่ง แปดนะคะชุดวินอยู่ที่แปด เก้า เจ็ด หนึ่งเนาะพี่น้องเอามักตัวใดกระจวดจาดกันตัวนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะต่อไปเลยจ้าคารุดจะรุดอีกก็สิหยุดสักพักเนาะจักงวดเนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่แล้วจังพอกันบ่เนาะพี่น้องสำหรับตำลาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของแนวทางของอันผู้ใดก็ ดังเม็ดทรายนะคะพี่น้องค่ะแนวทางของดังเม็ดทรายเด่นสอง สาม สี่ส่วนสุดเต็มยายไพ่บ่ได้อ่านให้ฝ่าวไปบักยางเร็วพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะลุงนิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดกับเก้าเนาะสุดเต็มเพิ่นนะคะแคปหน้าจอเลยมีสามตัวและสองตัวถ้าเบิ่นกับเจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้าสำหรับแนวทางของลุงนิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าแอดละพีพงษ์ว่าซั่นแอดละพีพงษ์บอกว่ามื้อนี้เด่นหกล่องแปด หก สอง หก สาม แปด หก สอง แปด หก สามนะคะไผมักแนวทางอาจารย์ท่านใดแคปหน้าจอยายไผมาซ่าแล้วยายไผว้าวฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะเอาจวดจ้าได้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอาอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่ามื้อนี้เด่นเจ็ดนะคะมีเจ็ด แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เข่าบ่อยนะคะอ่าเป็นแนวทางที่บ่หลุดสองงวดซ้อนนะคะไปว่างวดที่แล้วก็หลุดเอองวดที่แล้วเข่าเนาะจ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์เลขเด่นเพิ่นเข่าดีบ่ว่าสิตำลาวตำไทยไผมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าแอเล็กสมศักดิ์เนาะมื้อนี้เด่นแปดชุดเต็มแคปหน้าจอเน้นๆแปดศูนย์กับเอ่อสองแปดเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลุงนิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาววันที่ยี่สิบเจ็ดเด่นเก้าตัวเดียวแขนๆเก้าแปดระวังอีกเด้อพี่น้องเนาะค่ะเนาะว่าทาเพิ่นมานะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเมทัศน์โยธินวสันสามห้า สามหก สี่หก สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปดเนาะส่วนสามโตแคปหน้าจอต่อไปเลยอันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยเนาะเพิ่นบอกว่าเน้นสี่เก้า สี่หก อ่าหกเก้า สี่อ่าหก สี่เก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่า แอดฟินิกนะคะเด่นหกกับเก้า หกสาม หกแปด หกเก้า เก้าสาม เก้าเจ็ดและเก้าแปดยังมากคือเก่าอีเด้พี่น้องยายไพก็มีหมู่เด่นคือกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะจักสิว่าจังใดนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่าวไทยหย่อเนาะค่ะตามลาวมื้อนี้ห้าห้า ห้าเจ็ด หกห้าและหกเจ็ด ต่อไปเลยจ้าแอดบีวันนาว่าซั่นแอดบีวันนาให้เลขเด่นมื้อนี้ว่าซั่นแอดบีวันนาเราว่าเนาะเด่นหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะคะหนึ่งเก้าเก้าสี่และเจ็ดสี่มักกระจวดจาดน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของแอดบีวันนาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดนายนะคะพี่น้องคะแอดนายบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นหนักๆไปเลยสามว่าซั่นพี่น้องคะสามอีหยังดีว่าซั่นแคปหน้าจอชุดเต็มนะคะสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้อินซี่เถาว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เด่นเจ็ดกับแปดชุดเต็มแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางของแอดอินซี่เถาเนาะต่อไปเลยจ้าแอดเศรษฐาบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นหนึ่งเน้นหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้มาเนาะ สามตัวเจ็ดเก้าเจ็ดเอาเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าเนาะมาเบิ้งค่ะแนวทางสูตรนี้นะคะเป็นแนวทางของแอดเอ่อ คนได้หัวใจสิงเนาะพี่น้องเด่นหนึ่งก็หาส่วนชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของอ่าคนไทยหัวใจสิงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ไปสิให้แคปหน้าจอเอาเลยเด้อพี่น้องมาซ่าเนาะค่ะ มาช้ารอรอแอดมิเตอร์บอลเพิ่นยังบ่มาเลยก็ยังยังบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจออันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อ ตะวันทอแสงนะคะพี่น้องถ้าสิอ่านชื่อเพิ่นน่ะจำชื่อเพิ่นได้แต่ละอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะจำยากอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแม่สุรีแม่สุรีบอกว่ามื้อนี้เด่นแปดนะคะแปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ดนะคะในใจแม่กะแปดห้าถ้าเบิ่นกะแปดแปดว่าซั่นโอ้ยยายไผมีหมู่เบิ่นอยู่เด้พี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้หนุ่มสุพรรณเด่นสี่กับห้าเนาะสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้าและห้าศูนย์เนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ตำลาวว่าซั่นพี่น้องคะแม่นตำลาวบ่เนาะเลขเพื่อนบ้านระยะสั้นว่าซั่นสี่สี่ สี่หก ห้าสี่และห้าหกลุ้นกันต่อว่าซั่นอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟอร์ดเนาะแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องคันอันใดตัวเลขหลายเนี่ยยายไผก็จะบ่ค่อยอ่านให้เด้อพี่น้องเด้อแต่อ่านแต่ตัวเลขบ่ค่อยหลายเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เลขเด่นงวดที่แล้วเด่นแปดกับเก้ามาแปดเก้างวดนี้เด่นหนึ่งกับสองเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรนี่ล่ะเด่นเจ็ดกับแปดเนาะค่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่งและแปดสองนะคะพี่ตูนพี่ตูนบอกว่าเลขเด่นมื้อนี้เด่นหก หกหยังนะพี่น้องหกแปด เก้าแปดเหรออ่าเลขเด่นแอดการ์ตูนเจ็ดกับแปดเนาะพี่น้อง แอดรัชนกเนาะค่ะแอดรัชนกปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดรัชนกเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเด่นสี่ สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง สี่ แปด สาม สี่ แปด สองตัวสี่ เจ็ดกับสี่ แปดว่าซั่นมากระจวดจาดเนาะค่ะพี่น้องคะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า